มาครับ มากินส้มตำนำกันมื้อนี้คืออยาก คืออยากส้มตำเผ็ดๆเผ็ดๆเลยมื้อนี้ <laughs> แล้วผักหลายผักเยอะแยะเลย มีหน่อไม้นะมีหน่อไม้แซมนำแล้วก็มีกะหล่ำปี ตำมาได้กินตำกินเผ็ดๆเลยมื้อนี้มามากินนำกันครับมากินนำกัน เอาลงสิเผ็ดบ่ ท่านได้ใส่ข้าวแล้วครับว่าท่านได้ใส่ข้าว กินส้มตำมึงเนี่ยดอกกัน อืม เผ็ด เผ็ดแห้ง อืม ตำเองเผ็ดเองพี่น้องเอ้ย อืม รสแซ่บ อืมเผ็ดต้องแซ่บ เอาไป เผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆหวานๆจังหน่อย หมักอยู่แล้วเนี่ย อืม มันจะได้กินกับข้าวพูดเนาะ กินได้ดอกเบิด กินน้ำกันครับอืม แซ่บพี่ สมอยากเนาะ สมอยากเนาะ อืม อืม นี่ว่าผักผักกันหน่อยยางหัวละ อืม ผักมันสองอย่างหนึ่งมันแบบ นะ เมื่อไหร่ไปหา อืมก็ไม่ก็ต้มไปแล้วก็โดนแหละ อืม โอ้
อืม
ยูตาขนาด ยอดนะ
บอกว่าเมื่อทำงานเป็นนิติ และนี่คือสิ่งที่ฉันเจอ
อืม สมอยาก
ไม่ไหว ซ่อมบ้านอยู่ดีๆ โดนลูกบ้านเข้ามาหาเรื่อง
ขึ้นอยากไหมสวยมากกินส้มตำกันเนอะคืออยากแห้งไป
ลงบันทึกประจำวัน
จัดซะตัว
ยังไม่ทันโดนตัว
อืม
ถุยน้ำลาย แล้วก็
อืม
ง้างมือจะตบชี้หน้าเนี่ยนะตำรวจไม่รับแจ้งความเนี่ยค่ะแล้วก็อยากจะขอข้อมูลเพิ่มเติมว่าแบบ
โอ้เผ็ดเผ็ด
อะไรได้บ้าง เขามาบอกอีกว่าให้แจ้ง
จะได้ ไปหาข้าวกินน้ำดอกว่าทำไม่ไหวเผ็ดแห้ง
อยู่กับความหวาดระแวง
เผ็ดเครื่องแซ่บ
ไม่ใช่ครั้งแรกของบ้านนี้ที่มาหาเรื่อง
อืม
ช่วยหน่อยค่ะ
น้ำใหม่กับอ่อนๆพอดี
เนี่ยค่ะมาถามกันเยอะมากว่าต้นสายปลายเหตุมันคืออะไรสาวนิติก็เลยอัดคลิปชี้แจงและก็โพสต์ช่วงเช้าที่ผ่านมาบอกว่าต้นเหตุที่ทำให้หนุ่มคนนี้ไม่พอใจเกิดจากก่อน
อากาศร้อนๆมันสิ กินไม่เผ็ดโอ้เข้ากันครับ
เอารถส่วนตัวไปจอด
เข้ากันครับพี่น้อง
ทำให้คนอื่นเขากลับรถไม่ได้เธอก็ไปเจอครั้งแรกไม่เจอตัว
ถ้าได้เวียงหยังดอกมื้อนี่
พี่ชาย
เวียงขึ้นมาหิวหาแนวกินก่อน
รถให้และหนุ่มหัวร้อนก็จะเอารถมาจอดตรงเนี้ยทุกวันอาทิตย์เป็นแบบเนี้ยค่ะสาม
เดี๋ยวไปใส่มาใส่จังว่ากันกินก่อน
จะไปพูดคุยเตือนดีๆไม่เคยเจอตัวเลยเจอแต่น้องสาวมาบอกที่หลัง
เอามาพี่น้องมา กินน้ำกันมา
ยังใจเย็น
โอ้ยเผ็ด